พาแม่มาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกนะครับ
สาธุแม่ไม่เคยมากรุงเทพเด้อแม่ก็เพิ่งจะมาเด้อ
โอ้
แม่ไม่เคยเห็นกรุงเทพเด้อลูกเอ้ย
สาธุ เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็น หนุ่มเซอร์ไพรส์พาแม่เที่ยวกรุงเทพเป็นครั้งแรก เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
พาแม่มาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกนะครับ แล้วก็บอกแม่ว่าพามาเที่ยวตรงเมเจอร์อเวนิว
เอ้ย
แม่แม่
เอ้ยแม่ไม่เคยเห็น
แม่แม่ แม่ดูตึกช้างเอาแม่ แม่ดูอ่ะ พูดดิพูด
สาธุแม่ไม่เคยมากรุงเทพเด้อแม่ก็เพิ่งจะมาเด้อ
โอ้
แม่ไม่เคยเห็นกรุงเทพเด้อลูกเอ้ยแม่เพิ่งเคยมา
โอ้ ตายแล้วแม่ผมยกมือไหว้กรุงเทพใหญ่
ก่อนที่เจ้าของคลิปค่ะจะถามความรู้สึกของแม่ คุณแม่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าลูกจะพามาเที่ยวกรุงเทพ สุดดีใจเพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มากรุงเทพค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ การที่ไปเที่ยวกรุงเทพเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
การที่ไปเที่ยวลูกก็พาไปนี่ แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกจะพาไปไหนก็พาไปกรุงเทพแม่ก็ยกมือไหว้แม่ไม่เคยรู้จักกรุงเทพ
ความรู้สึกเป็นไงครับ
โอ้ แม่ก็ ร้อนอกร้อนใจนี่ โอ้ก็พามาไหนนี่ ก็พามาลูกบอกว่ากรุงเทพโอ้ยแม่ก็ยกมือไหว้นี่
ดีใจไหมครับที่ลูกได้พามากรุงเทพครับ
ดีใจมากเลยลูกเอ้ยแม่ไม่เคยไปกรุงเทพ
ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกในชีวิตของแม่เลย
อยากจะฝากถึงอะไรพวก เอฟ ซี พวกชาว ติ๊กต็อก มั้งครับ
อยากจะฝากว่าโอ้แม่ก็ภูมิใจจังเลยอ่ะลูกพาแม่ไปโอ้ แม่ไม่เคย ไม่เคยไปเลยแม่ภูมิใจมาก
ทั้งนี้คุณฟลุกเปิดเผยว่าแม่ไม่เคยออกไปเที่ยวไหนมานานกว่า หกสิบ ปีแล้ว เพราะต้องคอยดูแลคุณตาอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด จึงเซอร์ไพรส์แม่ด้วยการพามาที่กรุงเทพ ซึ่งระหว่างทางคุณแม่ก็ยกมือไหว้ตลอด และพูดว่าทำไมตึกสวยจัง ทำไมมันใหญ่จังลูก ซึ่งคุณแม่ก็รู้สึกดีใจมาก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ